ตอนนี้เพิ่งร้องเพลงลงมาพี่น้องเพิ่งร้องเพลงลงมานะครับเบิ่งบรรยากาศในร้านพี่น้องเห็นบรรยากาศในร้าน
มือแรกครับมือแรก
หมอลำสายคิววันแรกนะครับหมอลำสายคิวศิลปินอีสานพัทยา น้ำตาแทบสิไหลพี่น้องเอ้ย เปิดร้านวันแรกนะครับ บ่คิดว่า พี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงหรือว่าลูกค้า สิให้การต้อนรับ เป็นอย่างดีนะครับ ผมนี่ แทบจะ นั่งไห้เลยล่ะครับผม คือเอาง่ายๆว่าบอกตรงๆเลยว่า ลูกค้าล้นครับมื้อนี้ ลูกค้าล้นนะพี่น้องนะ ว่าลูกค้าล้นนะครับ
ร้านนี้นะ เมาทุกขวด เมาทุกแก้วมาตอนไหนก็เมามาตอนไหนก็สนุกพี่ต้นนั่นแหละเป็นคนถ้าไม่สนุกไม่มาพี่ต้นนั่นแหละ
ครับ ต้น ไปบอก ไปปิด ไฟ ไฟแน่ตรง แคชเชียร์นะปิดลงเบิดเลยอยู่อยู่หลังแคชเชียร์พู้นเด้อข้างในเด้อ คือตอนนี้เขาปิดลงเบิดแล้วนะครับพี่น้อง
ขับรถได้หรือเปล่าอะนะ
น้ำตาแทบไหลครับ
ดูสิดูเบื้องหลังสิเบื้องหลังดูสิหลังรถอ่ะดูเบื้องหลังความสวยสิดูดู
ขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณมากเลย ไม่ไม่ไม่นึกว่าจะมีกระแสตอบรับดีขนาดนี้ครับ
โอ้ยพี่ชายคนนี้อ่ะพี่ชายคนนี้ลองแต่งดีมาก ลองเพลงเพราะมาก กอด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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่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 คิดว่าจะจะมีกระแสตอบรับดีขนาดนี้
อ๋อรู้จัก อ๋อ มาตลอด
ต้น
ครับผม
คือ คือแบบเฮ็ดสิบมือ
ว่า
สิบมือใช้เวลาสิบมือ
โอเค
ก็บ่คิดว่าที่มีกระแสตอบรับดีขนาดนี้
ครับครับ
อันนี้เรายังทำไม่เสร็จยังยังไม่เสร็จขอโทษด้วยนะถ้าเกิดผิดพลาดอะไร
ดีดีเก่งถือว่า เก่ง เก่ง บอบอผิดพลาดเก่ง
บอถ้าเกิดมีผิด
ศิลปินมันมืออาชีพอยู่แล้ว
บอบ่มืออาชีพแต่ว่าก็คือถ้าผิดพลาดอิหยังก็ขอโทษนำ
บอมืออาชีพอยู่แล้วบ่ได้ผิดพลาดอย่าง
คือ
บ่ได้ผิดอย่างบุคลากรก็ธรรมดาทุกหม่องมันก็เป็นแบบนี้
ครับ
อืมมันก็แค่นี้แหละทุกอย่างมัน perfect หลายมันทุกอย่างมัน
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
perfect หลายโอเคศิลปินมืออาชีพอยู่แล้วเก่งๆ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ
ครับมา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 
เดี๋ยว ค่อยปรับปรับปรับปรุงไปเรื่อยๆ
ทุกอย่างเครื่องเสียงนักร้อง perfect อยู่แล้วก็แค่
อันนี้อยู่ในช่อง YouTube นะนี่
ก็ก็แค่บุคลากรแค่บุคลากรเพิ่มแล้วก็เพิ่มเพิ่มตำแหน่งตำแหน่งก็แค่นี้ก็จบแต่ไปดูในครัวแล้วในครัวเขาเก่งมากเขาทำงานช่วยกันตั้งแต่เจ้าของร้านนุ่มร้านร้านลงมาลูกๆหลานๆเขาไล่กันมาหมดเลยเขาช่วยกันเก่งมาก
ถ่ายขึ้นได้บ่ ถ่ายขึ้นได้บ่ได้ ผู้เมียอยู่ในครัวผู้ผัวอยู่หน้าร้าน
ใช่เก่งมากเก่งมากเก่งเก่งเก่งช่วยกัน
แค่ เอา เวลาสร้างสิบวัน ผมบอกผมบอกแฟนอยู่ด้วยว่า
ใช่ ใช่ใช่บอกเลยว่าเราจะได้ไปเปิด
ผม ที่ผมอยู่เมืองนอกอะตอนผมอยู่เมืองนอก
ใช่
ตีรู้
ทำไมไม่สร้าง
ก็ตีคอมเมนต์ชอบคอมเมนต์อยู่นะว่ารอ
สร้างไว้ก่อน
ใช่
พี่กลับมา
ใช่แต่เรา
แต่ผมเพิ่งกลับมาได้เดือนนึงเนี่ย
แต่เรา
เดือนนึงเลย
อืม
อือหือ
ตีเห็นว่าพี่อยู่เมืองนอก
ใช่ครับ
ทำมาเดือนหนึ่งแล้วก็อีทั้งหลายแหละที่เขา open air ใช่ไหมเขาเปิดแล้วก็บอกแม่เหมียวแล้วแม่
ใช่ครับ ครับ
หนึ่งหกแปดเขาเปิดแล้วนะลูกค้าเยอะมากแล้วศิลปินศิลปินเอาแม่จะเอายังไง
เออ ก็เลยคุยกันว่าเรา
มันก็คาราคาซัง
ก็เลยคุยกันไง
แม่ก็ open air สิอย่างเงี้ย
เออ
เห็นไหม
ก็เลยคุยกัน ผู้รับเหมาสิบวันทำโครงสร้างหลังคา
ใช่เห็นอยู่เห็น
มุงหลังคาเสร็จวันนี้นะนี่
ใช่เห็นอยู่ใช่เห็นอยู่
เนี่ยฝั่งเนี้ย
ตีขับผ่าน
อ๋อ
ครับ
ตีขับผ่านทุกวันเลยเนี่ยเพิ่งจะเห็นว่าเสร็จ
มุงหลังคาเสร็จวันนี้นะ แต่ว่าเมื่อเมื่อคืนนี้เราเราตกแต่งในร้านเสร็จหมดแล้วข้างล่างอ่ะ
อ่ะ
อือฮึ
แต่ว่า
มือวานยังเห็นปีนกันอยู่เลย
แมนครับ
เออตีก็ยังเห็นอยู่
ยังคุยกันอยู่เห็นผู้จัดการเอิญอัปเดตตลอดเลย
ก็ยังพูดอยู่ว่ายังไงยังไง ตีพูดจริงๆแล้วว่าวันนี้ยังไงก็ยังไงก็เปิดไม่ทัน
คิดว่าเอาสิท่านบอกยังบอกกันอยู่
ทุกหลายๆคน
อืม
ทันไม่ทันก็ช่างแต่เราต้องไปเขาบอกว่าเขาเปิดยี่สิบห้าแล้วทีนี้เพื่อนมาถึงแล้วหกโมงบอกว่าเปิดห้าโมงหกโมงเอายังติดลูกโป่งอยู่เลยเออเราก็รอก่อนทุ่มนึงเราค่อยไป
อ่า หกโมงเย็น ยังล้างพื้นอยู่เลยครับ
ที่เอาดอกไม้มาส่งใช่ไหมยังล้างพื้นอยู่เลย
ใช่ ผมยังกวาด น้ำอยู่เลย ยังกวาดน้ำอยู่ไหม
แม่
จุงม้ากวาดน้ำอยู่ไหม
แม่เก่งเก่งเก่งสวยการนั่นแหละ มือแรกแล้วประสบความสำเร็จแล้ว
คือ ดีใจดิดีใจดีตื้นตันใจ
แต่วันเนี้ย แต่วันเนี้ยก็คือลูกค้าเยอะอยู่ก็คือว่า
อืมดีดีดี ก็ถือว่าการ
บอก
เต็มทุกโต๊ะเลย
ตอบรับดี
บอกคิดว่าสิตอบรับหลายขนาดนี้
ดี
แค่แค่คิดว่ามีลูกค้าแค่อ่า คุณเหมียววันเกิดแกด้วยไงประมาณเนี้ย
ใช่
เปิดตรงแกวันเกิด
แต่ก็บ่แม่นเหลือเบิ่งแล้วมีแต่โตมุมนั้นนอกนั้นก็คือลูกค้าลูกค้าเขาจะต้องมา
แมนครับ ครับแต่มีลูกค้าเขา
แฟนคลับศิลปินคือต้องมาติดแฮชแท็กแล้วศิลปินคือมาศิลปิน
ก็อย่างเราอ่ะเราก็คือเป็นลูกค้าประจำใช่ไหมฮะเราว่าจะเปิดเราก็มา
ขอบคุณมากเลย
คนอื่นเขาก็รู้ว่าจะมาเขารู้ว่าจะเปิดเขา
โอเคเนาะเห็นแบบนี้โอเคไหมแต่ว่าเราเราจะตกแต่งไปเรื่อยๆนะ
โอเคโอเคเข้าใจ
ไม่ใช่ว่าจบแค่นี้
ไม่ โอเครู้เรื่องว่าว่า
เพราะเขาจบ
แล้วติคิดว่ามันมัน มันไม่ได้มีแค่นี้ลูกค้าเดี๋ยวมันก็ต้องหลุดออก
นี่ว่าว่าจะแต่งข้างหน้าเนี่ย
ยังยังไงก็ต้องหลุดออกมา
เป็น ใช่ครับ
ใช่พี่ชาลี
จะเป็นหญ้าปูออกมา
โอ้ดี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 
หญ้าสีเขียวๆปูออกมาแล้ววางโต๊ะ แบบนั่งชิวๆไป คือเราไม่ได้เขาไม่ได้แบบว่าเน้นหนักเพื่อจะเต้นเพื่อจะยังคือเขาฟังแล้วดื่มคุยกันดื่มคุยกันไปเรื่อย
แมนแมนแมนใช่ใช่แมนแมนใช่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 
ตีการันตีเลยว่ายังไงก็ต้องหลุดออกมา
ๆเนาะ
ล้นแน่นอน
<laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับนั่นแหละแล้วก็บ้านต่อไปต่อไปต่อไปมาแน่นอนมาแน่นอนเข้าดาวแน่นอนเข้าดาวแน่นอนบูมแน่นอนโอ
แค่นี้ก็โอเคแล้ว โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณมากครับข้อบคุณมากครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณขอบคุณมากนะพี่นะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
จ้า
ครับ
โอ้โหขอบคุณมากขอบคุณมาก
มาแน่นอนโอเคนะครับคุณตอนรับดีมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปไป
แล้วคุณนายโจอี้จะขับรถไหวไหมนะ
คุณนาย
เนี่ยยืนอยู่นะน่ะ
เนี่ยพี่น้อง มือแรกเปิดร้านมือแรกนะครับบ่คิดว่าลูกค้าเฮาสิแบบ ยังให้ความอบอุ่นนะครับ กับศิลปินอีสานที่เก่านะครับ คือเขาปิดตรงตามเวลาเป๊ะๆนะครับ รัฐบาลเขาบอกว่าห้ามเปิดข้างในเขาก็มาสร้างข้างนอกให้ข้างนอก เขาก็มาเฮ็ด เขามาสร้าง แล้วก็ขออนุญาตทุกอย่าง นี่ครับถึงได้เปิดนะครับ ลูกค้าจนล้นพี่น้องมานี่ลูกค้าจนล้นนะครับ ศิลปินอีสานหมอลำสายชิวพี่น้องข้างในมันเป็นหมอลำสายชิวแล้วนะครับ ถ้าข้างในเพิ่นเปิดให้เปิดได้เขาก็เปิดอีกนะครับ ตอนนี้เขาปิดร้านแล้วนะครับ ตรงตามเวลาเป๊ะๆนะครับห้าทุ่มเราปิดนะครับ ห้าทุ่มเราปิด ไม่มีเสียงดังไปรบกวน เพื่อหาทุ่มเป๊ะๆเขาปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเขาปิด ผ้าไว้เพราะว่าสร้างเขากับไม่ก่อสร้างไปเรื่อยๆ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับเขาเฮ็ดยังบ่เสร็จ มื้ออื่นผมก็ต้องตื่นเช้าอีกคือเก่าเหมือนเดิม มาเฝ้ามาจอบ คนงาน แล้วก็มาตกแต่ง ร้านนี่คือเก่าเหมือนเดิมครับมื้อนี้เขาเปิดแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกสิ่งอย่างนะครับ เราแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่า ความฮักความเมตตาความฮักความแพง ของลูกค้าศิลปินอีสาน ก็ยังคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง เนี่ย คือเก่าเหมือนเดิมครับ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณ เอฟ ซี มี เอฟ ซี ที่ติดตามในช่อง YouTube แล้วก็ช่องแฟนเพจของ โหน่ง วิชิตชัยและก็รถแห่ศิลปินอีสาน มาหาอยู่ร้านนะครับบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อนะครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้นำเด้อครับ มื้อนี้ให้พี่น้องนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ